ที่ <coughs> ริมน้ำโพธารามรีสอร์ทค่ะ มาดื่มทานอาหารเช้ากันนะคะ ท้องร้องค่ะท้องร้อง เปิดแล้วนะคะ
ท้องร้องค่ะท้องร้อง
ดูบรรยากาศสิคะ เป็นยังไงบ้าง เห็นไหมคะ
ยังไงบ้าง
มีนกจิ๊บจิ๊บไหมมีนกจิ๊บจิ๊บนะ ต้องคนหน่อยนะคะ ข้าวไม่ต้องทานเยอะนะคะ ทานนิดหน่อยพอค่ะ น้ำด้วย น้ำค่ะ น้ำเอาแล้วนะ เพื่อนๆมาทานข้าวต้มไปด้วยกันนะคะ ไปพร้อมข้าวต้มกันค่ะ เติมด้วยขิงนิดนึงนะ กรอบมากเลย พริกไทยด้วยขาดไม่ได้นะคะ น่าทานไหมคะ ร้อน ไป มาพร้อมกัน มาพร้อมกันค่ะ เห็นควันไหมคะ นานๆทานทีต้องไป ปาต้องโกนิดนึงเนาะ ปาต้องโก และกาแฟหน่อยนะ ท้องร้องหรือยังคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ คุณมัมโกคอยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ กดแชร์เลยนะคะ ให้ผู้คนได้เห็นบรรยากาศนะคะ ที่ริมน้ำโพธารามรีสอร์ทนะคะ บรรยากาศแบบนี้ค่ะ เงียบสงบมากๆค่ะ ดูสีหมอกสิคะ เห็นหมอกจางๆไหมคะ เห็นนกไหมคะ บรรยากาศต่างกับเมื่อวานตอนเย็นค่ะ เมื่อวานตอนเย็นนี้ฟ้าครึ้มไปหมดเลยค่ะ ดูน้ำสิ ปลายังอยู่กับเราไหม ปลาอยู่มากเลยค่ะ ปลายี่สกค่ะ ปลายี่สก ปลายี่สกมากันเป็นขบวนเลยค่ะ หน่อยขอไปหม่ำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ เป็นช่วงๆค่ะวันนี้ค่ะ คุณค่ะ